ใครผ่านเข้ามาแล้วทำให้เรามีความสุข จงขอบคุณเขา เพราะมีเขาเราจึงเติมเต็ม และหากใครผ่านเข้ามาแล้วทำให้เรามีความทุกข์
Fantastic.
ก็ต้องขอบคุณเขา เพราะมีเขา
สวนสวยมากเลยค่ะ
เราจึงเติบโตค่ะ
สวนเล็กๆนะคะ แต่น่ารักมากเลยค่ะร่มรื่น
วันเดือน ปี
เย็นสบาย
ที่ผ่านไป
อยู่ใต้ต้นไม้
ปีที่แล้วผ่านมาได้
โอ้ยสวยมากเลย
เดือนที่แล้วก็ผ่านมาได้ เมื่อวานก็ผ่านมาได้
เนี่ย เขาก็ นี่คือบ้านพัก
วันนี้ก็ต้องผ่านมันไปให้ได้
แต่ละสวนเขาจะจัดสวยมากเลยค่ะ
จงบอกตัวเองว่า ไม่นานมันต้องผ่านไป
เห็นไหมคะ สวนเขาสวยมากๆเลย
อย่าคิดว่า เราเสียอะไรไป
โอ้ย อยากจะมีสวนแบบเขามั่ง
ให้คิดว่า เราเหลืออะไรอยู่ แล้วทำสิ่งที่มีอยู่ให้ตัวเองมีความสุขก็พอ
สวยมากเลย สวยแบบนี้
เพราะในบางครั้ง สุขหรือทุกข์ต่างกันเพียงวิธีคิด ถ้าเราลองคิดย้อนกลับไป จะพบว่าที่เราผ่านมาได้ถึงวันนี้ เราแข็งแกร่งมากเลยนะ และจำเอาไว้ว่า
ฮะ
อะไรที่ผ่านมาได้แล้ว อย่ากลับไปหา
Men det
มันอีก
kanske du hittar inte här.
อย่าเอาเวลาชีวิตไปผูกกับสิ่งที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ ชีวิตมันไม่ได้ยืนยาวขนาดนั้น อย่ายัดเยียดตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตใคร ถ้าเขาไม่ต้องการ อย่าไปลดคุณค่าตัวเองขนาดนั้น การยอมเป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ใช่ยอมจนโง่ ไม่จำเป็นต้องให้ใครเอาเปรียบขนาดนั้น จงเคารพความรู้สึกคนอื่น ถึงแม้มันจะไม่สำคัญอะไรกับเรา แต่ทุกคนมีเกียรติในตัวของเขา จงจำไว้ว่าความเจ็บปวดจะทำให้เรากล้าหาญขึ้น จงปล่อยให้หัวใจอ่อนแอไปเถอะ เพราะถ้าวันไหนที่มันสิ้นสุดความอ่อนแอแล้ว มันจะเข้มแข็งจนคุณคาดไม่ถึงเลยล่ะ อย่าทำร้ายคนที่รักคุณซ้ำๆ เพียงเพราะคิดว่าเขารักคุณ ที่เขาให้คุณมันมากกว่าความรักอีก จงเต็มที่กับทุกอย่าง ถ้าวันหนึ่งมันจะล้มเหลวขึ้นมา คุณจะไม่เสียดายอะไรเลย จงขอบคุณให้เป็น มีไม่กี่คนหรอกในโลกใบนี้ที่ทำอะไรเพื่อเรา อย่างเต็มใจ โดยที่เราไม่ได้ร้องขอ การขอโทษที่ดีที่สุด คือการไม่กลับไปทำมันอีก คำพูดคือยาพิษ อย่าให้มันทำร้ายใคร โดยเฉพาะคนที่จริงใจกับเรา จงเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง และปล่อยมันไป เพื่อความสุขของตัวเอง จงเรียนรู้ทุกอย่างจากความเจ็บปวด เพราะความสุขมันสั้นนิดเดียว เราใช้ทั้งชีวิตเพื่ออยู่กับตัวเราเอง คนอื่นโตมาแล้วเพิ่งเจอกัน อย่าให้เขาเข้ามาเป็นโลกทั้งใบขนาดนั้น ไม่มีใครวิ่งตามใครไปได้ตลอดชีวิต ถ้าสิ่งนั้นมันบั่นทอนเราตลอดเวลา สักวันเราจะหยุดวิ่งและหันหลังให้มันเอง คนที่เขารักเรา อะไรที่เราเจ็บปวด เขาจะไม่ทำ ถ้าเขาทำ คือเขาไม่ได้รัก จำไว้นะว่าบางครั้ง คำสัญญามันเป็นแค่นิทานก่อนนอน จงอยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา ต้นหญ้า ถ้ามันอยู่ในกระถางต้นไม้ มันคงเป็นได้แค่ส่วนเกิน แต่ถ้ามันอยู่ในท้องทุ่งที่กว้างใหญ่ มันจะสวยงามและเด่นชัดกว่าสิ่งอื่น ไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรผิด ขอแค่อยู่ให้ถูกที่ คนเราก็เหมือนกัน ยืนให้ถูกที่ ทำตัวให้ถูกเวลา อยู่กับคนที่เห็นค่าของเรา แล้วเราก็จะมีค่าเองค่ะ คนยามมีเงิน คนยามไม่มีเงิน เมื่อปวดฟัน จึงรู้ว่า แม้หมูเห็ดเป็ดไก่วางตรงหน้า ก็ไร้ประโยชน์ ยามป่วยไข้ จึงเข้าใจว่า แม้เงินทองกองเป็นเนิน ก็ไม่มีที่ใช้ ตะวันขึ้นแล้ว คุณบ่นแดดทำผิวดำ ตะวันลับฟ้า คุณบ่นว่ามองไม่เห็นทาง คนจนดูคนรวย เห็นทุกคนร่ำรวยไร้เมตตา คนรวยดูคนจน เห็นทุกคนสมแล้วที่จะยากจน ท้ายที่สุด คนจนมีเงินแล้ว พบว่าถึงมีเงินก็ใช้ผีโม่แป้งให้ไม่ได้ คนรวยล้มละลาย พบว่าไม่มีเงินกลับโล่งสบายใจ จะมีคนร้องไห้ มีคนหัวเราะเสมอ มีเงินไม่มีเงิน มักมีคนสุข มีคนทุกข์ คุณเห็นเพียงเขาโอ่อ่าเฉิดฉายต่อหน้าคน ไม่ได้ยินเขาทอดถอนใจเมื่อลับตา คุณตาร้อนดูเขาสวมรองเท้าหุ้มเงิน เขาอิจฉาคุณหลับได้จนฟ้าสาง ความกัดกลุ่มมาจากการเปรียบเทียบ ใจสงบเพราะรู้พอ ร่างกายแข็งแรง ฟันแข็งแรงเต็มปาก คนกับคนจะต่างกันได้มากเพียงใดนักเล่า เมื่อรู้พอสบายใจกับตัวเองได้ วันคืนก็เป็นสุข มองข้างหน้าให้เป็นความหวัง มองข้างหลังให้เป็นบทเรียน มองสิ่งที่หมุนเวียนเพื่อยอมรับการเปลี่ยนไป ความสุขทำให้เรารุ่มหลงและประมาทกับชีวิต ความทุกข์ทำให้เรารู้จักชีวิตมากขึ้น เราจึงน่าจะขอบคุณความทุกข์บ้าง ที่ทำให้เราไม่เป็นผู้ประมาทในการดำเนินชีวิต ทุกข์มันอาจจะดูแย่ อาจจะดูไม่สวย แต่ถ้าเรายอมรับมันอยู่กับมัน แบบเข้าใจว่านี่คือทุกข์ที่สัตว์โลกทุกชนิดต้องมี ต้องเป็น เราจะขมขื่นกับชีวิตน้อยลงค่ะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อคิดดีๆ ที่ Papa นำมาเผยแพร่ต่อ และขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Papa ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ